สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับเด่นวงศ์จันทรมงคลนะครับบริษัทสยามเฮาส์แอนด์โฮมนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมขายก็คือเป็นเกี่ยวกับชุดครัว วันนี้เราอยู่ที่บ้านชายนันท์นะครับเราจะขอแนะนำเป็นชุดครัวสำเร็จรูปเป็นสินค้าใหม่ของทางทางบริษัทของเรานะครับ ในนามของแบรนด์ KING นะครับตัวนี้แต่ก่อนการที่จะทำครัวเนี่ยมันก็ต้องก่อต้องใช้ช่างนะครับต้องมีค่าแรงนะครับและที่สำคัญก็มีกลิ่นอับปูนไม่สะอาดแต่ทีเนี้ยเรามีครัวแบบใหม่เป็นครัวตั้งเป็นยกวาง จะมาลักษณะมาเป็นตู้ๆสะดวกมากครับเห็นไหมครับ พอเป็นตู้ๆเนี่ยการการติดตั้งจะง่ายมากสะดวกกับช่างหรือแม้แต่บางทีเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อไปใช้เองยกวางก็สามารถปูหินแล้วก็ติดตั้งได้ง่ายที่สำคัญนะครับของเราอ่ะเป็นโรงงานทำมาเป็นล็อตนะครับแล้วไม่ไม่ไม่ต้องห่วงปัญหาเรื่องปลวกเพราะเราเป็นทำจากยิปหรือว่าเป็นพลาสติกเกรดเอนะครับทนต่อแรงกระแทกสวยงามนะครับมีชั้นกลางในตัวด้วยนะครับมีสีขาวให้เลือกนะครับมีสีโอ๊กดำนะครับแล้วก็มีสีวอลนัทเป็น high gloss ตัวใหม่ครับซึ่งทางบ้านชายนันท์ก็จะได้นำมาขายต่อไปครับ ลักษณะฟังก์ชันที่ใช้อย่างตู้คู่นะครับเราก็สามารถวางแก๊สได้ครับสวยงามสะอาดและวางถังแก๊สก็ได้เก็บเป็นมิดชิด เป็นตู้ข้อมูลนะครับก็สามารถใช้งานตรงตู้ข้อมูลได้นะครับหรือจะล้างจานตรงนี้แม้จะมีหยดน้ำหรือว่าเปียกอะไรก็ไม่ต้องห่วงปัญหาเรื่อง ปลวกเรื่องความชื้นนะครับหรือจะเป็นฟังก์ชันลิ้นชักก็สามารถใช้งานได้ ลักษณะตรงนี้ตามออกแบบได้ตามพื้นที่ซึ่งทางบ้านชายนันท์นะครับ ก็มีบริการออกแบบ ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายซึ่งเหมาะมากกับบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพก็แล้วแต่ถือว่าเป็นสินค้าใหม่เป็นครัวชนิดใหม่นะครับก็อยากจะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านให้มาใช้สินค้าที่บ้านชายนันท์ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจะเลือกซื้อสินค้านะครับก็เรียนเชิญได้ที่ร้านบ้านชายนันท์มีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับแบรนด์ KING ชุดครัวประตูวงกบเราก็มีหมดนะครับหรือจะติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook บ้านชายนันท์ก็ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ